สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แนวทางตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามา สรุปแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะ สรุปนะคะพี่น้องสรุปนะ สูตรคำนวณเองนะคะมาเลขนะคะพี่น้องโอ้ยเนาะ50 หลุดนะคะ ตารางกำลังวันเข้า50 83นะคะ ก็ให้เข้านะคะเด่น3เนาะ66 หลุดนะคะ ลืมเบิ้ลนะคะ ดูพี่น้องรีบหลาย ตารางกำลังวันก็เข้านะคะ ก็ได้เฮกันเนาะ เราก็มารับชมของวันนี้กันนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะเป็น 5 1 2 6 3 9 นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ 1 9 กับ 1 นะคะ เราก็มาเจาะ 9 กันนะคะ ก็จะเป็น 90 92 93 96 นะคะ ส่วนเด่น 1 นะคะ ก็จะเป็น 10 12 13 19 นะคะ 19 16 เนาะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็น 15 นี่อย่าลืม 60 นะพี่น้อง 60 ไปด้วยนะคะ มี 15 มี 26 36 81 58 59 59 56 36 39อ๋อมีแล้วนะคะ 39 36 26 29 โอเค เบิ้ลนะคะก็จะมี 11 44 99 นะคะ 66 ตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะเป็น 90 60 10 93 96 แล้วก็จะเป็น 15 59 นะคะ อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า